แม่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 รู้สึกดวงดีจังเลยกับเรื่องนี้สำหรับจะยังไงภรรยาผมก็หน้ารักนะครับผมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้นะผมสิบเก้ากรกฎาคมสองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะตอนสิบโมงนะครับผมจะมีการวางจำหน่ายจะยังไงภรรยาผมก็หน้ารักเล่ม เจ็ดนั่นเองซึ่งตอนนี้ผม เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับขอเวลาเป๊ะๆหน่อยกับอีกสามสิบเจ็ด แปด สี่สิบวิครับผมอืมก็มาดูกันว่าเราจะสามารถสั่งซื้อทันหรือเปล่าสำหรับเรื่องนี้นะครับผม หวังว่า รักพิมพ์เขาจะผลิตมาเยอะนะครับเอาตรงผมก็ไม่อยากรีบซื้อหรอกเพราะว่ามันเสียค่าส่งเยอะนะครับเพราะผมมีเล่มอื่นต้องซื้ออีกแต่ว่าเรื่องนี้ถ้าเกิดหมดก็คือหมดผมว่านะครับผมมา ปึ้ง แอดทูคาครับผม ปึ้งสั่งซื้อ คิวที่สิบเอ็ดนี่ขนาดเร็วเลยนะเนี่ยคิวที่สิบเอ็ดอ๋อได้ครับผมรอบนี้ง่ายๆเลยครับผมเย่เรียบร้อยนะครับก็รายการแรกเสร็จไปแล้วนะผมสำหรับภรรยาผมหน้ารักเล่ม เจ็ดนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสั่งไปวันที่สิบเก้านะครับผมเราจะได้ของวันไหนนะครับคลิปนี้นะผมอัดวันแรกวันที่สิบเก้านะผมมีกำหนดการลงตอนสิ้นเดือนเลยแหละหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้าเลยนะครับผมเพราะว่ายังมีอีกสองเล่มที่ผมต้องการนะผมนั่นก็คือจะคนไหนก็แฟนสาวเล่มสองนะผมซึ่งเขาจะขายตอนยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับผมอีกเล่มหนึ่งก็คือเกิดใหม่เป็นลูกโอชิเล่มสองนะผมกำหนดขายคือยี่สิบแปดกรกฎาคมครับผมก็นั่นครับค่ายนี้นอกจากหนังสือจะน้อยแล้วก็ยังส่งช้านะครับผมเอาเป็นว่าไม่รอติดตามมันได้เลยนะจ๊ะ ครับผมขนาดนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่สิบเก้าเดือนเจ็ดนะครับกำลังนั่งตัดคลิปเลยนะผมแล้วก็ว่าจะแวะมาเช็คหน่อยนะผมว่ามันยังเหลือไหมนะผมสรุปคือแม่งหมดแล้วนะครับเอออันที่จริงมันหมดตั้งแต่ ประมาณหน้าสิบนาทีแรกแล้วแหละนะครับ <laughs> นี่นะผมก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะผมว่าทำไมผมต้องรีบซื้อก่อนนะครับเอาตรงๆคือผมก็ไม่อยากรีบซื้อนะเพราะมันเสียค่าส่งบานตะไทยเลยนะครับผมแล้วผมซื้อสามเล่มเนี่ยต้องเสียค่าส่งเก้าสิบบาทนะครับผมซึ่งเก้าสิบบาทผมซื้อมางานได้อีกหนึ่งเล่มเลยนะครับผมก็อยากจะฝากไปถึงรักพิมพ์นะครับผมถ้าเกิดมาดูคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยปรับปรุงหน่อยนะครับเพราะว่ามีหลายๆคนอยากได้นะครับผมแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบต้องการหนังสือแต่แบบไม่อยากรีบกดอ่ะเพราะว่าอาจจะมีเหตุผลอะไรของเขานะผมเช่นแบบเงินไม่พอเวลาไม่ว่างหรืออะไรต่างๆนานานะครับช่วยปรับปรุงหน่อยนะครับครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามคลิปเต็มได้สิ้นเดือนนี้หรือไม่ก็ต้นเดือนหน้านะครับผมอันนี้จะเป็นคลิปบอกไว้ก่อนว่าจะมีคลิปสั่งหนังสือรักพิมพ์นะครับผมอืมครับผมคลิปนี้ไม่มีแล้วไปเลยแล้วกันบ๊ายบาย